ไปเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่ เละเละใช่ไหม
สวัสดีครับ YUNKarenDoi ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่นะครับในหมู่บ้านนะครับ มีสี่ท่านนะครับ มีสี่คนนะครับ ผมจะไปเยี่ยมและพร้อมกับไปมอบเงินเล็กๆน้อยๆให้นะครับ คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าไม่ใช่ว่าผมมีตังค์นะ ผมก็ไม่มีนะครับ ผมก็ไปรับจ้างทำงานในเมืองกรุงนะครับ แต่ผมคิดว่าการให้การมีน้ำใจ ความมีเมตตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คือผมทำทำแล้วผมมีความสุขนะครับ โอเค งั้นเราไปเลยดีกว่าครับไปเดี๋ยวเราไปเยี่ยมคุณยายหลังนี้นะครับ คุณยายพีติโมนะครับ ไปกันเลยฮะ นี่นะครับ นี่คือบ้านของคุณยายนะฮะโรงครัวจะอยู่นู่นนะครับ อันนี้คุณตานะครับพื้นที่ป่านะครับสวัสดีครับเออ พี่สวัสดีครับเอ๊ะสวัสดีครับ
ลือ
อ่ะเลือเลือใช่ไหม
ลือใส่
เรียบร้อยนี่ไง
มาเปียอันนี้
มันไปได้เลยนะบุเลยอ่ะ
นี่นะพอโอ้เดือกลัวผู้ชายอุเสียซะแล้วบาเลยตั้งเนี่ยแล้วไปเนี่ยพัดดูแลพัดที่เฮสวัสดีไว้
อ๋อ ครับเพราะคุณยายบอกว่าทุกวันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วฮะเพราะว่าแข้งเข่าไม่ดีนะครับ แล้วก็ปวดตรงท้องน้อยหน่อยนึง
อืม อ๋อ
นะครับ
เขาก็คือเสีย
<laughs>
มาเจอพระเนี่ยจะนุ้ยที่นุ้ยนี่อะไรนี่
นะฮะก็ด้วยอายุนะครับ ร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะฮะทำอะไรกินฮะเออมอนอยู่หรอ
พ่อพ่อบ่อย
พอพ่อบอกนะครับ ก็คือแกงข้าวเบอะหน่อไม้นะครับ
มาใส่หมู
นะ ใส่หมูด้วยนะฮะใส่หมูด้วย
ข้าวต้มอะไรข้าวต้มร้อยข้าวต้มข้าวเครื่อง
อืมคนพูดลาบก็จะถ้าเข้ามาแล้วเขาจะบอกว่าเป็นข้าวต้มบนดอยนะครับ คล้ายๆข้าวต้มนะครับ แต่ว่าเรามันเป็นแกงกินกับข้าวนะครับ
ข้าวมาเจ็บที่ชาคอยชาโอเกเดินเดินแต่ที่นี่ยังจะเล็กแต่นะปูเลยปะ
อ่า คุณยายบอกว่าก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็อยู่บ้านทำงานเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะครับ
เจ็ดสิบแปด
ประมาณนี้ เท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
เขาเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแล้วก็เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบกว่านะครับ <laughs> ไม่รู้เท่าไหร่นะเจ็ดสิบกว่านะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนจากไปเยี่ยมคุณยายบ้านอื่นต่อ เดี๋ยวมอบเงินเล็กๆน้อยๆสักร้อยหนึ่งนะครับเพื่อให้คุณยายได้ใช้จ่ายชีวิตประจำวันนะครับ นี่นะครับ
จับลือ
โอเคนะ
จับลือซาลาจูเก
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมคุณยายบ้านอื่นต่อนะครับ
ลือซาลาจูเกเนาะ
ครับ
พระเจ้าอวยพร
ဆက်လက်ဆွေမထဒီ
สวัสดี เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมคุณยายบ้านหลังนี้นะครับ
แล้วก็จะตัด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 ฮะไอ้เชก
เดี๋ยวเรามาเยี่ยมคุณยายบ้านหลังนี้ต่อนะครับ คุณยายเอลาโมนะครับ เป็นชื่อเรียกแทนชื่อคุณยายจริง ๆ นะครับ ที่บ้านผมก็จะเรียกแทนชื่อกันแบบนี้นะครับ ไปไปดีกว่านะครับ นะครับ นี่นะฮะคุณยาย พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับแบบลื้อคุณยายสุขี นี่คุณยายเอลาโมนะครับ อายุเท่าไหร่เอออันนี้ นี่ไปดีหรอ
你起来，去好去这个，就好去。
คือจำไม่ได้นะ อายุนั้นมันสัก เจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะครับแปดสิบแล้วมั้งนะมันจะประมาณนี้นะครับ แม่คลีคนละหมูเลยอ่ะ
ที่包回来，过来包么包么个，就那就那配
อืมคือคุณยายบอกว่าตาเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วนะฮะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนะแล้วก็
包回来。
เข่าก็ไม่ดีนะฮะก็ อายุเยอะแล้วนะครับอย่าอายุมากแล้วฮะก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็อยู่บ้านนะครับมาเมียถ้ามาเมีย
也叫没，
เอาเมลี่เอาเมีย
嗯，还去包，阿妈吃你了，可能哦，这个叫的。
คุณยายบอกว่ากินข้าวแล้วนะครับ กินข้าวกับไข่นะครับ
嗯，
ทานแล้วกีก็
เออ
อืมเสร็จเลยเจ๊ก็ ลันเจ๊จะบอก
嗯，
นะ
你来了
เดี๋ยวก่อนจากไปก็มอบเงินนะเล็กๆน้อยๆนะครับหนึ่งร้อยบาทให้คุณยายนะครับ
个就会了，
อาเมน
那个你今天来做个
ลือลือ
这个就给呢，
ก็ เราเป็นคนคริสต์นะครับนะคนคริสต์แล้วก็นับถือพระเจ้านะครับ ก็คุณยายก็เมื่อกี้ก็อธิษฐานให้นะครับ อธิษฐานอวยพรให้นะครับ ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมคุณยายบ้านหลังนี้กันต่อนะครับ ไปเลยฮะเป็นบ้านคุณยายนะครับ ล้างถ้วยล้างชาม นะครับ และนี่ก็เป็นที่ทำอาหารนะครับ ก่อไฟอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ บ้านผมก็จะทำกันแบบนี้นะครับ พี่สวัสดีครับ พี่ดีครับ
W
จับดูให้ทุกเ
W 个啥球员呢？
เรียบร้อยแล้วไง
来了过来呢，给我的，
เอาเดินนะ
嗯。
คุณยายบอกว่าก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะครับ ก็อยู่บ้านทุกวันนะครับ ที่คุณยายทำเนี่ยก็คือทอผ้านะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ นานๆจะมีคนทอ นะครับ แต่คุณยายนี่ทอประจำนะฮะเห็นเห็นทอประจำนะ
嗯，不他不
บุทบนเหรอ
嗯，不干嘛呢？
อืม
不那个为带来我啊，过来给了，
ท่านหนึ่งผู้ชาย
呃，这查个，对吧？你把离谱啊！
ผู้ชาย อืมนี่ฝีมือคุณยายนะสวยสวยมากนะครับ กระเป๋าฮะกระเป๋า นี่นะสวยมาก
这个把人钱把的钱呢？
ตีไปคุยละเจ๊
คนเดียวหมดคนละมนเรียกกันหมดบ้านมีหรอ
คนเดมดบาร์มีคนเดียวก็ชาคนเดียวก็
คนเดียวก็ อืมคุณยายก็บอกว่า ของคุณยายเนี่ยเข่าไม่ได้เป็นไรฮะแต่ว่าข้อเท้านะครับปวดตรงข้อเท้า
นี่
อืม
นี่กี่เราเป็นนี่ลอยเลยใช่ไหม
เป็นทีนี้ล้อกี
อ๋อนี่
เดี๋ยวดูคุณยายทอผ้านะครับนี่นะฮะ ได้นะฮะ คือเป็นได้เนี่ยเล็กๆนะฮะทีละเส้นทีละเส้นนะฮะ จนกลายเป็นผ้าผืนแบบนี้นะฮะ เพื่อนฮะ สวยงามมาก นี่ก็เป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับในหมู่บ้านนะฮะก็
เป็นนี่วันไม่ชินี่แหละ
เหลือไม่กี่คนแล้วนะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ นะฮะยังแข็งแรงอยู่นะครับก็ เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานนะครับเดี๋ยวก่อนจากไปนะครับเดี๋ยวมอบเงินคุณยายสักนิดหน่อยนะครับเนาะร้อยหนึ่งค่าใช้จ่ายนิดเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับอ่าได้ให้นะฮะ ผ้ามือ
เออเนี่ยละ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 นะ
จะปออืม นั่นแหละ
แต่บลูก็จะช่วยกัน
รีบ
เนี่ยว่าแต่ก็ได้แต่บลูก็จะช่วยกันมาทบ เนี่ยมาละเนี่ยว่าแต่ก็ได้บ้า แต่ที่จะใช้ได้เขาเรียกปูแฟช่วยไปอยู่แบบว่า อืมแต่บลู
สวัสดีครับ
แต่บลูก็จะ
คุณยายก็อวยพรให้นะครับให้อวยพรให้ครับก็ขอบคุณครับไปละเดี๋ยวไปเยี่ยมคุณยายอีกท่านหนึ่งนะครับ
เออ
เดี๋ยวเรามาเยี่ยมคุณยายนะครับหลังสุดท้ายนะครับ หลังนี้นะครับไปเลยฮะคุณยายนั่งอยู่นะครับนี่ โดดดีครับ <laughs> นี่นะครับคุณยาย แล้วก็ นี่ก็เป็นที่นอนนะครับนี่นะครับนะอยู่แบบนี้นะครับ มืดไปนิดนึงนะครับ นิดนึงอ่า เวลาคุณยายเข้าห้องน้ำก็จะมาทางนี้นะครับนะ ใช้ไม้เท้า นี่ครับใช้ไม้เท้าค่อยๆเดิน แต่ว่า ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงคุณยาย นะครับนะฮะ แล้วก็มาทางนี้ นะครับ นี่นะครับห้องน้ำนะ ก็ แบบนี้นะครับ โดดดีครับ
W
ลึกยังไง
W
เร็วแล้วนี้เต้นเลยนะบุญเนาะ
Le na pun to pa cho ma no le la che ma ne le bo
คุณยายก็อายุเยอะแล้วนะครับเท่าไหร่นะ อายุดีหรอ นี่
mi chi mi chi mi ni
นี่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเท่ากับคุณยายเมื่อกี้นะเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะครับ คุณยายก็เข่าไม่ค่อยดีนะฮะเข่าเข่าเนี่ยคือ เสื่อมแล้วนะครับไปเปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ยังเดินไม่ค่อยได้นะครับ ก็เนี่ยใช้ที่พยุงช่วยเดินนะครับ ค่อยๆเดินแต่ว่าค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดนึง นะครับโอเมลี่ ก็ไม่ดี คุณยายบอกยังไม่ได้กินข้าวนะครับ <laughs> เย็นนี้ อันนี้กาต้มน้ำนะฮะไม่รู้ต้มอะไรฮะ ต้มน้ำเปล่า
นับเปล่าละ
ต้มน้ำเปล่า
ทำเนี่ยทีกันแล้ว
กินน้ำต้มสุกนะครับ
เดี๋ยวแม่ทีก็จะดี
คิดดูไง อืม
แม่ทีเลยเขาจะ เขายังเป็นชีวิต
ก็คุณยายบอกว่าตาก็ไม่ค่อยดีนะครับไม่มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็อายุก็เยอะแล้วนะครับ
เรา ไปเราก็ปุชีปุบาพาพนอะไร ปอเลยนะ เนี่ยวันเกี่ยวกับอะไรเราก็ตัวก็มาจนจะตัวคนนั้น นี่เฮ้เราจะ
เฮล่าดินนี่ว่า
มาเมจะ
มันเยอะ
จะพู
อืม
บัตรพาเราจะเลย ไปเลย อาสูจะวันที่เราตัวถ้า เลือกไปชีไปบ้านจะไม่ก็โดนไปจะแบบอ่าน่ะดอนน่ะดอน ข้าเรา ก็มาซื้อซื้อซื้อข้าจะถือผ่านเลย ว่ามันคือโลจับ
เดี๋ยวก่อนจากไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมอบเงินเล็กๆน้อยๆนะครับหนึ่งร้อยบาทให้คุณยายนะครับได้ใช้จ่าย นะครับ
ก่อน
นั่นเนาะ
จะบิ้วเราจะบิ้วเราจะชนนะมันเป็นบัตรเว ดูสักที นี่ดูนี่บัตรอ่าน่ะดอนน่ะดอนทำดีแล้ว
ก็คุณยายก็อวยพรให้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ